ทั้งหมดเนี่ยผมก็ตามข่าวนี้นะ จนถึงทุกวันนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าไอ้ product ที่มันขายเนี่ยที่มันเป็นเรื่องเนี่ยที่ทำให้คนนั้นเสียเงินเสียทองไปเยอะ product มันคืออะไรวะ คอสเลียนเม็ดฟู toothpaste what is the product คุณต้องเข้าใจนะผู้ซึ่งประกอบอาชีพที่ร่ำรวยจากพี่น้องประชาชนตาดำๆทั่วไปซึ่งส่วนใหญ่แล้วโดยเฉลี่ยมีฐานะยากจนกว่าตัว celebrity และ celebrity กล้าที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสิ่งซึ่งแค่หยิบขึ้นมาดูเนี่ยหรือแค่ได้ยินมาจากคนซึ่งมา present งานก็พอที่จะโดยความที่เป็นวิญญูชนรู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้ is of no value มันน่าเศร้าระดับนั้นน่ะแล้วถ้าคุณมีชื่อเสียงอยู่ในวันนี้แล้วคุณดูรายการนี้อยู่นะฮะบทเรียนซึ่งคุณควรจะได้นะฮะก็คือว่าหนึ่งยกเว้นซะว่าคุณขัดสนจริงๆนะฮะงานพรีเซนเตอร์ไม่ต้องไปรับแล้วถ้าจะรับจริงๆอ่ะรับเฉพาะ Product ซึ่งจับต้องได้ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังในแบบที่คุณมั่นใจว่าเป็นสิ่งที่คุณอยากใช้ในชีวิตจริงด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นหมายจับออกมาในวันนี้เนี่ยนะฮะไม่มีใครสงสารแล้วครับ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องจริงๆแล้วที่ซีเรียสอย่างมากแล้วก็ไม่ใช่ข่าวบันเทิงไม่ใช่ข่าวเศรษฐกิจไม่ใช่ข่าวการเมือง ผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าไปมองผ่านเลนส์ว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับดารานักแสดงก็ได้ แต่ว่าถ้าจะมองว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายส่วยนักการเมืองก็ได้แต่ว่านั่นมันมันไม่เยอะหรอกมันนิดหน่อย นะเรื่องใหญ่มันคือเรื่องของการเอาสิ่งที่ไม่ควรจะมีคุณค่าอะไรมาปั่นให้มีคุณค่า แล้วก็เอาสิ่งนั้นมาทำให้พลเมืองในประเทศซึ่งมีความยากจนสูงมีความเหลื่อมล้ำสูงเนี่ยเชื่อและศรัทธาในเซเลบริตี้เนี่ยยอมมาซื้อบางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่มีค่าไป นะครับผมคิดว่านั่นคือ story story นี้ไม่ใช่ story ของ rags to riches หรือคนจนที่กลายมาเป็นคนรวย ด้วยการซึ่งโตบนลำแข้งของตนเองอย่างยุติธรรมต่อผู้อื่นในสังคม story นี้ไม่ใช่ story ของดารานักแสดงซึ่งรับงานพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาของงานพรีเซนเตอร์ประเภทอย่างเช่นถ้าผมได้เป็นพรีเซนเตอร์ของสูทอาร์มานี่โอ้โหผมจะเป็นคนแรกซึ่งรับเลยแต่ว่าชาตินี้ก็ไม่มีวันเพราะว่าสูทอาร์มานี่เนี่ยนะมันดีอยู่แล้วมันไม่ต้องมีพรีเซนเตอร์ นี่ไม่ใช่ story ของหน่วยงานกำกับดูแลซึ่งถูก capture โดยนักการเมืองหรือในทุนผมคิดว่านั่นเป็น story ของประเทศที่ประชาธิปไตยยังไม่พัฒนาอย่างเต็มที่อยู่แล้วและต้องแก้ไขกันใช่ไหม ประเด็นเกี่ยวกับสคบหรืออะไรอย่างเงี้ย ประเด็นเกี่ยวกับการแทรกซึมเข้าไปในพรรคการเมืองหรือคณะกรรมาธิการผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องเรื่องที่เป็น side story คือเรื่องนั้นเมืองไทยต้องแก้ไขปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาแบบนั้นเนี่ยในในฟิลิปปินส์ก็มีใน ในประเทศเพื่อนบ้านเราหลายประเทศก็มีที่องค์กรของรัฐถูก capture โดยคนซึ่งมีเงินอะไรเงี้ยหรือนักการเมืองซึ่งต้องใช้เงินในการหาเสียงเนี่ยรับส่วยจากนักธุรกิจอะไรเงี้ยนั่นไม่ใช่ story ของเรื่องนี้ คือเรื่องนี้มันมีทั้งหมดนั้น แต่เรื่องนี้มันมันชิบหายวายป่วงไปกว่านั้น เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนซึ่งควรที่จะมีความน่าเชื่อถือ แต่แท้ที่จริงแล้วไม่มีความน่าเชื่อถือ ทำมาหากินกับคนซึ่งอยากที่จะมีสินค้าขาย แล้วก็สร้างสินค้าขึ้นมาซึ่งเอาจริงๆแล้วไม่มี intrinsic value แต่ถูกปั่นให้มี value โดยคนซึ่งประชาชนดันไปเชื่อทั้งๆที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ มันชิบหายวายป่วงในระดับเกี่ยวกับ faith หรือศรัทธาที่พลเมืองนั้นมี ต่อคนซึ่งมีหน้ามีตา วันนี้ผมไม่ได้ด่าใครเฉพาะเจาะจงนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกินปูนร้อนท้อง ผมด่า concept โดยรวมเลย ผมด่า concept โดยรวมเลยของการที่เรามีไอเดียที่ว่า คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าทั้งหมดนี้มันมันพิสดารขนาดไหนรู้ไหมฮะ ทั้งหมดเนี้ยผมก็ตามข่าวนี้นะ จนถึงทุกวันนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าไอ้ product ที่มันขายเนี่ยที่มันเป็นเรื่องเนี่ยที่ทำให้คนนั้นเสียเงินเสียทองไปเยอะ product มันคืออะไรวะ product มันคืออะไร คอสเลียน เม็ดฟู toothpaste หรือ what is the product เรื่องที่น่าเศร้ายิ่งไปกว่านั้นคือในเมืองไทยเนี่ยนะว่าพูดอะไรเนี่ยพูดชื่อคนพูดชื่อบริษัทไม่ได้ เพราะว่าในระบบการดำเนินคดีในประเทศไทยกฎหมายหมิ่นเนี่ยมันประสาทรับประทาน กฎหมายหมิ่นในประเทศนี้ประสาทรับประทาน พูดความจริงไม่ได้ พูดความจริงได้พูดชื่อบริษัทไม่ได้ ผมจะจะด่าบริษัทซึ่งผูกขาดอะไรเงี้ยผมพูดชื่อบริษัทไม่ได้เพราะมันก็ฟ้องผม ผมจะด่าคนซึ่งทุจริตคดโกง ผมพูดชื่อคนยังไม่ได้ เพราะว่ามันก็ฟ้องผม สรุปคือพูดความจริงไม่ได้ เพราะว่ากฎหมายหมิ่นเนี่ยมันคุมการใช้ speech อยู่ เวลาผมด่าผมต้องด่า concept ด่าคนด่าบริษัทพูดชื่อก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันจะเอาเอาคดีไปสู่ศาลแพ่งเมื่อไหร่ เดี๋ยวต้องควักเงินจ่าย แต่ช่างมันเถอะโอเค ผมจะบอกว่า story นี้มันคือ story ของการที่ you make something out of nothing อะแล้วคนซึ่งประกอบอาชีพที่มีฐานะร่ำรวยเพราะประชาชนตาดำๆทั้งประเทศ ชื่นชมเนี่ยดูผลงานเนี่ยแล้วก็ร่ำรวยมากกว่าอาชีพอื่นโดยเฉลี่ยอยู่แล้วเนี่ยดันมีความโลภมากแล้วไม่รู้จักพอ แล้วก็อยากได้เงินอีกทั้งๆที่ก็รู้ว่าสินค้าที่ที่ตนเองไป present เนี่ย is worth nothing คุณต้องเข้าใจนะ ผู้ซึ่งประกอบอาชีพที่ร่ำรวยจากพี่น้องประชาชนตาดำๆทั่วไป ซึ่งส่วนใหญ่แล้วโดยเฉลี่ยมีฐานะยากจนกว่าตัว celebrity และ celebrity กล้าที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสิ่งซึ่งแค่หยิบขึ้นมาดูเนี่ยหรือแค่ได้ยินมาจากคนซึ่งมา present งาน ก็พอที่จะโดยความที่เป็นวิญญูชน รู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้ is of no value มันน่าเศร้าระดับนั้นน่ะคือรวยอยู่แล้วด้วยแล้วก็คืออยากรวยอีก รวยอยู่แล้วแล้วอยากรวยอีกไม่เป็นไร ถ้าสิ่งที่คุณจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เนี่ยคุณอยากใช้จริงๆในชีวิตจริง ก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างถ้า Giorgio Armani ให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์ใส่สูทอะผมใส่เลย แต่ถ้าผมไปใส่สูทในยี่ห้อที่ท่านผู้ชมทางบ้านก็รู้ว่ายังไงผมก็ไม่ใส่เนี่ยมันก็คือการหลอกลวงใช่ไหม คราวนี้ผมเองเนี่ยผมผ่านการเป็นพรีเซนเตอร์มาผมก็รู้ว่ากิเลสตัณหาของคนในการได้รับเงินทองมันก็มีแต่พอถึงวัยหนึ่งอ่ะซึ่งแต่ละคนนี่ก็อายุอานามปากันไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ใช่เด็กๆอ่ะไม่ใช่เพิ่งดังอ่ะดังกันจนเป็นอภิมหาเศรษฐีกันหมดแล้วอ่ะยิ่งบางคนเป็นอภิมหาเศรษฐีก่อนดังแล้วเฮ้ยยังโลภมากต่ออันนี้ยิ่งสุดยอดเหลือเชื่อ เพราะฉะนั้นหมายจับออกมาในวันนี้เนี่ยนะฮะไม่มีใครสงสารแล้วครับ แล้วงานนี้เป็นงานที่หน่วยงานรัฐเนี่ยจะต้อง make an example out of people คำว่า make an example out of people คือ Pinky Model Pinky Model คืออะไร ไม่ว่าดังขนาดไหนไม่ว่าจะหน้าตาอย่างไรติดคุกได้หมด ผมเข้าใจว่าเขาจะเล่นโหดในรอบนี้ โอเคเมื่อกี้ทั้งหมดที่ผมพูดไปไม่เกี่ยวกับใครเลยนะฮะไม่เกี่ยวกับบริษัทชื่อใดเลยนะฮะหรือเซเลบคนไหนคนใดคนหนึ่งนะฮะผมพูดในเชิงคอนเซปต์ผมด่าคอนเซปต์เนี้ยผมด่าคอนเซปต์เนี้ย นะแล้วถ้าคุณมีชื่อเสียงอยู่ในวันนี้แล้วผมดูคุณดูรายการนี้อยู่นะฮะบทเรียนซึ่งคุณควรจะได้นะฮะก็คือว่าหนึ่งยกเว้นซะว่าคุณขัดสนจริงๆนะฮะยกเว้นซะว่าเวลาคุณอยู่ในกองถ่ายแล้วคุณไม่มีเงินเหลือกินข้าวจริงๆเนี่ยงานพรีเซนเตอร์ไม่ต้องไปรับ แล้วถ้าจะรับจริงๆอ่ะรับเฉพาะ Product ซึ่งจับต้องได้ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังในแบบที่คุณมั่นใจว่าเป็นสิ่งที่คุณอยากใช้ในชีวิตจริงด้วยตนเอง อันนี้มันน่าโมโหแทนประชาชน กฎหมายกรรมาธิการปปงจ่อเรียกผู้เสียหายผมคิดว่าประเด็นหนึ่งซึ่งวีรพัฒน์ปริยาวงศ์พูดได้โดนคือประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ยจ้างทนายแล้วฟ้องคดีแพ่งแล้วคุณเอาเงินคืนศาลแพ่งวินิจฉัยทีเนี่ยคุณได้เงินคืนไม่ใช่เล็งที่เอาติดคุกติดคุกอย่างเดียวอาจารย์วีรพัฒน์ปริยาวงศ์เขานำเสนอประเด็นนี้ว่าคดีอาญาก็คดีอาญาคุณจะเอาคนติดคุกเนี่ยมันมันเป็นระยะยาวมันขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นอยู่กับอัยการใช่ไหมแต่ว่าการที่คุณให้ทนายเนี่ยยกตัวอย่างอาจารย์วีรพัฒน์ปริยาวงศ์เองหรือคนอื่นที่เป็นทนายแบบนี้ทนายเอกชนเนี่ย เขาทำ class action lawsuit ที่ฟ้องในศาลแพ่ง วันนี้มีการอายัดทรัพย์สินใช่ไหมแล้วก็มีการดำเนินคดีอาญา แต่คดีที่ทำให้เหยื่อรวยได้กลับมาเอาเงินตัวเองคืนน่ะ คือคดี class action ในศาลแพ่ง ผมยกตัวอย่างง่ายๆในสหรัฐในเมืองไทยก็ทำได้ในสหรัฐเนี่ยผู้หญิงที่โดนทรัมป์ลวนลามเนี่ยฟ้องคดีแพ่ง คดีเนี่ยจีนแคโรเนี่ยเธอบอกว่าทรัมป์เนี่ยข่มขืนเธอแล้วทรัมป์มันออกมาด่าทอเธอเธอฟ้องว่าเธอเสียหายจากทั้งโดนข่มขืนและโดนด่าทอจากทรัมป์ ศาลเนี่ยนะฮะในคดีเนี่ยศาลแบ่งให้ทรัมป์เนี่ยจ่าย ชดใช้ความเสียหาย ในทุกๆด้าน คุณเอาเรื่องไปที่ศาลแพ่งแล้วคุณจ้างทนายเก่งๆงานนี้คุณได้เงินคืนเยอะ ศาลแพ่งคือที่ที่คุณจะเอาคืนได้ในเรื่องของเงินทอง การที่คนที่หลอกลวงคุณติดคุก มันได้ความสะใจ แต่ว่าถ้าจะได้เงินทองคืนเนี่ย ในการชดใช้ความเสียหายเนี่ย คุณจ้างทนายดีๆแล้วคุณรวมกันเป็นกลุ่มแบบที่วีรพัฒน์ปริยาวงศ์บอก ให้อาจารย์วีรพัฒน์ทำก็ได้แกเก่ง นะฮะแกทำเรื่องหุ้นสตาร์กอยู่ แล้วไปที่ศาลแพ่งแล้วในที่สุดถ้าชนะคดีที่ศาลแพ่งศาลแพ่งสั่งให้จ่ายโอ้โห คุณได้เงินคืนเลยแล้วได้เยอะด้วยมันเป็น compensation ในรูปแบบที่มี punitive damage ที่ลงโทษด้วยการสั่งให้จ่าย เงินจำนวนมหาศาล